การฝึกฝนอบรมจิตแบ่งออกเป็นสองแบบหลัก ได้แก่ แบบมาตรฐาน และแบบพิสดาร แบบมาตรฐาน มุ่งเน้นการฝึกฝนปัญญาเป็นหลักเพื่อการหลุดพ้นจากทุกข์ ซึ่งเป็นแบบที่พระพุทธองค์ทรงสรรเสริญมากที่สุด และเหมาะสำหรับคนทั่วไป วิธีการที่สำคัญในแบบนี้คือ อานาปานสติ และสติปัฏฐาน แบบพิสดาร มุ่งเน้นการฝึกฝนพลังอำนาจของจิตเป็นหลัก โดยจะได้รับอานิสงส์คือปัญญาที่เฉียบแหลมตามมา การฝึกแบบนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอัธยาศัยแตกต่างกัน เหมือนดอกบัวสี่เหล่า กายสามชนิด และกรรมฐาน สามสิบแปด วิธี การฝึกฝนแบบพิสดารนี้ต้องทำความเข้าใจเรื่อง กายสามชนิด ได้แก่ รูปกาย คือร่างกายเนื้อที่เห็นได้ง่ายและศึกษาได้ง่าย นามกาย คือกายภายในหรือจิตที่ประกอบด้วย ศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ และปัญญา การกระทำทั้งดีและชั่วของรูปกาย ล้วนถูกกำหนดโดยนามกายธรรมกาย คือสภาวะของจิตที่บรรลุถึงความหลุดพ้นแล้วอย่างสิ้นเชิง ซึ่งพระพุทธองค์ตรัสว่าหมายถึงตถาคต การฝึกอบรมแบบพิสดารคือการฝึกจากรูปกายไปสู่นามกายเพื่อให้แข็งแกร่ง จนกลายเป็นกายทิพย์ และท้ายที่สุด นามกายจะเปลี่ยนสภาพเป็นธรรมกายเมื่อบรรลุถึงวิมุตตมิติ วิธีการฝึกฝนจิตที่ยอมรับกันทั่วไปเรียกว่า กรรมฐานวิธี ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด สามสิบแปด วิธี โดยสามารถแบ่งประเภทตามเครื่องมือที่ใช้ฝึกฝนได้ดังนี้ ประเภทที่หนึ่ง ใช้วัตถุหรือสิ่งภายนอกเป็นอุปกรณ์ เช่น กสิณสี่ชนิด และอสุภสัญญาสิบชนิด ประเภทที่สอง ใช้สีทั้งภายนอกและในความทรงจำ เช่น นีลกสิณ ปิตกสิณ โลหิตกสิณ และโอทาตกสิณ ประเภทที่สาม ใช้แสงทั้งภายนอกและภายใน เช่น อาโลกกสิณ ประเภทที่สี่ ใช้ความว่างหรือช่องว่างเป็นเครื่องมือ เช่น ปริชินนากาสกสิณ ประเภทที่ห้า ฝึกอบรมที่จิตโดยตรง ได้แก่ วิญญาณกสิณ อนุสติ อัปปมัญญาสี่ จตุธาตุวัฏฐาน และอากินจัญญายตนะ เส้นทางสู่ความหลุดพ้น อุคนิมิต และวิมุตตมิติ เส้นทางสู่ความหลุดพ้น อุคนิมิต และวิมุตตมิติ แม้กรรมฐานจะมีหลากหลายวิธี แต่ทุกวิธี ยกเว้นแบบมาตรฐาน จะมีจุดร่วมกันคือ อุคนิมิต ซึ่งเป็นนิมิตที่เกิดจากการเห็นด้วยตาเนื้อ แล้วประทับไว้ในจิตจนกลายเป็นภาพในมโนภาพ
เมื่อฝึกฝนจนได้อุคคหนิมิตแล้ว ทุกวิธีปฏิบัติจะดำเนินไปในเส้นทางเดียวกันคือ ปฏิภาคนิมิต พัฒนาจากอุคคหนิมิต รูปฌานสี่ เมื่อจิตมีพลังมากขึ้น การบรรลุรูปฌานสี่จะทำให้เกิดกายทิพย์ ซึ่งมีอำนาจในการแสดงอิทธิฤทธิ์และวิชาต่างๆ อรูปฌานสี่ ฌานขั้นสูงกว่ารูปฌาน ซึ่งจะยิ่งเพิ่มพลังให้กายทิพย์และจิตให้มีกำลังอำนาจเต็มเปี่ยม นิโรธสมาบัติ เมื่อจิตมีกำลังสูงสุด จะสามารถบรรลุมรรคผล คือความหลุดพ้นจากความทุกข์ วิมุตตมิติ การก้าวข้ามจากโลกิยมิติ สู่มิติแห่งความหลุดพ้น ซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางของการฝึกฝน มนุษย์ไม่สามารถเดินทางไปถึงวิมุตตมิติได้ด้วยรูปกาย แต่สามารถไปได้ด้วยจิตที่ได้รับการฝึกฝนจนเป็นกายทิพย์และธรรมกาย การฝึกฝนจิตเหล่านี้เป็นสิ่งเหนือมนุษย์ทั่วไป หรือเรียกว่า อุตริมนุษยธรรม ซึ่งพระพุทธองค์ทรงส่งเสริมให้ศึกษาและปฏิบัติเพื่อให้มีในตน การกล่าวอ้างว่ามีอุตริมนุษยธรรมที่ไม่มีในตน จึงเป็นความผิดร้ายแรง การฝึกฝนจิตให้ถูกต้องและมีความเพียรพยายาม จะได้รับผลลัพธ์เช่นเดียวกับคนในยุคพุทธกาล เพราะพระธรรมคำสอนเป็นเรื่องธรรมชาติ และให้ผลจริงแก่ผู้ที่ปฏิบัติด้วยตนเองเสมอ บทบรรยายนี้ได้สรุปเนื้อหาเกี่ยวกับการฝึกฝนจิตแบบกสิณ ซึ่งเป็นหนึ่งในวิธีที่ละเอียดอ่อนและให้ผลลัพธ์ที่หลากหลาย กสิณวิธี คือเครื่องมือฝึกฝนจิตเพื่อความก้าวหน้า กสิณวิธีสิบแบบที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัตินั้น ความแตกต่างกันไปเพื่อให้เหมาะสมกับอุปนิสัยของผู้ปฏิบัติแต่ละคน ตั้งแต่แบบที่หยาบที่สุด ไปจนถึงแบบที่ประณีตที่สุด กสิณแบบหยาบ ได้แก่ กสิณที่อาศัยธาตุทั้งสี่ คือดิน น้ำ ไฟ และลม ซึ่งเป็นสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนด้วยตาเนื้อ กสิณแบบละเอียดขึ้น ได้แก่ กสิณที่อาศัยสีทั้งสี่สี คือสีเขียว นีลกสิณ สีเหลือง ปิตกสิณ สีแดง โลหิตกสิณ และสีขาว โอทาตกสิณ กสิณแบบประณีตที่สุด ได้แก่ กสิณที่อาศัยอากาศ อากาศกสิณ และวิญญาณวิญญาณกสิณ ซึ่งมีความละเอียดซับซ้อน
อาโปกสิณ ตัวอย่างการฝึกฝนและอานิสงส์ที่ได้รับ การฝึกอาโปกสิณหรือการเพ่งกสิณน้ำ เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของวิธีการฝึกฝนแบบนี้ ผู้ฝึกจะเริ่มต้นจากการเพ่งวงกสิณน้ำด้วยตาเนื้อจนเกิดภาพติดอยู่ในใจ เรียกว่าอุคคหนิมิต เมื่อมีความชำนาญมากขึ้นแล้ว ก็จะสามารถใช้จิตกำหนดให้เกิดภาพวงกสิณน้ำขึ้นมาในมโนภาพได้เลย โดยไม่ต้องอาศัยการเพ่งจากวัตถุภายนอกอีกต่อไป ซึ่งภาพที่เกิดขึ้นในขั้นตอนนี้เรียกว่า ปฏิภาคนิมิต เมื่อฝึกฝนจนถึงขั้นที่สามารถควบคุมปฏิภาคนิมิตได้อย่างชำนาญแล้ว ผู้ปฏิบัติจะได้รับอานิสงส์หรืออิทธิฤทธิ์ห้าประการดังนี้ หนึ่ง สามารถดำดินได้เหมือนแหวกว่ายในน้ำ สามารถเดินทะลุผ่านพื้นดินหรือภูเขาได้ ราวกับกำลังแหวกว่ายอยู่ในน้ำ สอง เขย่าวัตถุให้เคลื่อนไหว สามารถใช้พลังจิตทำให้ภูเขา บ้านเรือน หรือแม้แต่แผ่นดินสั่นสะเทือนได้ เหมือนกับการผลักน้ำให้กระเพื่อม สาม ทำให้ฝนตกได้ดั่งใจ สามารถเรียกฝนให้ตกลงมาตามความปรารถนา
สี่ ทำให้น้ำพุ่งออกจากร่างกาย สามารถทำให้น้ำพุ่งออกมาจากส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายได้ ห้า สร้างภาพเป็นแหล่งน้ำ สามารถทำให้ปรากฏภาพของแหล่งน้ำ แม่น้ำ ทะเล หรือมหาสมุทรขึ้นได้ การฝึกฝนจิตเหล่านี้เป็นเส้นทางที่เปิดกว้างสำหรับผู้ที่สนใจและมีความเพียรพยายาม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ในพระพุทธศาสนาที่ให้ผลลัพธ์แก่ผู้ปฏิบัติจริง